นะ หลวงปู่ลีกุสลธโลวัดถ้ำผาแดง ทองคำ33 บาท 75 ตังค์เงินสด 471,896 บาท เช็ค 22,300 บาท ดอลลาร์350 เหรียญนี่ที่ได้มาใหม่หรือได้วันนั้นเนี่ย
ได้มาใหม่ครับ
ได้มาใหม่หรือ เราพอใจถ้าได้มาใหม่ โอ้โธ่ถ้าเป็นอันเก่าเอามาโชว์เราเนี่ยเราจะไล่ตีทำดีให้แหลกเลยมีอันใหม่เอามาเถอะว่ากันเลย นู่นน่ะไม่ใช่เล่นนะทำดีของเล่นมาอะไร พูดให้ชัดเจน เราพูดให้ชัดเจนเปิดปากพูดกิเลสมันเปิดปากพูดมานานแล้วหลอกลวงสัตว์ทั้งหลายทำเปิดปากพูดเพื่อรื้อขนสัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นจากทุกข์ทำดีนี่เป็นเศรษฐีธรรมพี่น้องหลายจำเอาไว้นะ
ทองออก
ทำดีนี่เป็นเศรษฐีธรรมอะไรใจเต็มเอียดแล้ว มาเวลาตั้ง หลายสิบปีแล้วนะ เป็นลูกศิษย์ของเราตั้งแต่วันบวชติดตามมาตลอดเลยทำดี เอาจริงเอาจังมากทำความเพียรเก่งมาก ฮะ
นอนในป่าช้า
ฮะ
นอนในป่าช้าดีใจที่หลวงตานอนข้างนอก
สู้ทำดีมาได้หรอว่าที่ เราเข้าไปอยู่ในกลางป่าช้าทำดีอยู่ข้างนอกโอ้ยดีใจบุญช่วยว่าถ้าท่านอยู่ในป่าช้าเราคงตายแล้วว่ากัน ก็ขันดีนะ ไล่ไปไหนก็ไม่ทำดีนะติดก้นเราไปนอกนั้นไล่กลับไปหมดทำดีไม่ยอมกลับที่เพราะงั้นจึงจะไปนั่นมันไม่รู้ว่าป่าช้าทำดี กลัวผีสิ เราแล้วเข้าไปอยู่ในป่าช้าคนเดียวสบายทำดีอยู่นอกโน่น มาพูดอยู่เพื่อนฟังด้วยความดีอกดีใจโอ้ยบุญช่วยเหลือเกิน ว่าบุญช่วยถ้าท่านไล่เขาไปป่าช้าเราตายเลยว่างั้นดีไม่ดีท่านขโมยหนีเราก็ไม่รู้ว่างั้นทีนี้ท่านอยู่ในป่าช้าท่านออกมาเราก็รู้ว่างั้นนะได้ช่วยทุกอย่างว่างั้นทำดี เพราะหน้าเก่งนะเด็ดมาแต่ไหนแต่ไรความเพียรเก่งมาก นี่แหละเศรษฐีธรรมคนหนึ่งคือทำดีเราสมบูรณ์แบบเรื่องธรรมะในใจสมบูรณ์มานานแล้วนะ สมบูรณ์มานานแล้วสักเข้า20-30 ปีแล้วมั้ง ไม่นานนักนะผ่านได้เลย ทำดี ตั้งแต่ไปอยู่ห้วยทรายท่านหมุนติ้วแล้วนะ เราอยู่ห้วยทรายท่านกำลังหมุนติ้วติ้วแล้วนะจากห้วยทรายมาแล้วก็ผ่านได้เลยนะ มันก็นานอยู่นะ